เมนูนี้คือเมนูเห็ดหอมสดนะคะ จากแม่สลองเขา ชาวบ้านเพาะเองค่ะ อันนี้จะมาทำเมนูเห็ดหอมซีอิ๊วนะคะ
ผัดกะเพราไก่5กล่องไข่ลาว
ตั้งน้ำมันร้อนๆอย่างนี้แหละค่ะทอดเลยนะคะ ทอดแล้วดูประมาณเหลืองก็เอาขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพราะว่าเรา คอยดูว่าเห็ดหอมมันจะเปลี่ยนสีเพราะเห็ดหอม
เอกิยู
ทอดซีอิ๊วค่ะ ถ้ามันได้แล้วก็คือเราจะกะประมาณพอ
โอ้นี้
ทอดไปเรื่อยๆนะคะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดหอมมันจะเป็นสีเหลืองค่ะ เห็ดหอมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ เด็ดน้ำมัน มันจะไม่อมน้ำมันนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือใส่ซีอิ๊วนะคะ ปรุงรสนะคะ ฝาเขียวได้เลยนะคะ ใส่กะประมาณนะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ เราไปเทใส่จานกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือมะนาวค่ะ มะนาวถ้าเราบีบมะนาวก็จะเป็นอีกรสหนึ่งนะคะ ถ้าไม่บีบมะนาวมันปรุงก่อนอยู่แล้วค่ะ เราจะมีซีอิ๊วคลุกใบชาสดนะคะ เป็นใบชาทอดค่ะ ทอดก่อนแล้วค่อยไปยำนะคะ เป็นเครื่องยำ ทอดอย่างนี้แล้วเวลามาทำกับเครื่องยำมันจะกรอบนะคะ จะไม่ค่อยขม มันจะไม่ฝาด เดี๋ยวเชียงจะมา ทำเมนูยำใบชาสูตรเฉพาะของร้านอาเซียงนะคะ วิธีการยำ เราจะลง หอมแดงนะคะ หอมแดง แครอท แล้วก็มะเขือเทศ ค่ะแล้วก็กุ้งนะคะกุ้งสดค่ะ อันนี้หมูสับนะคะ พริกขี้หนูค่ะ เอาตามใจชอบนะคะเอาเผ็ดขนาดไหนก็ใส่ตามที่ชอบมะนาวค่ะ อันนี้กระเทียมเจียว อันนี้น้ำตาลนะคะ คือน้ำปลานะคะ ต้องกะเอาใส่ แล้วก็ยำให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายลงหอมค่ะ ให้เข้ากัน เข้ากันเสร็จแล้วก็คือพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ แล้วก็ใบชาที่ทอดเมื่อกี้นี้นะคะที่กรอบนะคะวางข้างบนเลยค่ะทานคู่กับเครื่องเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือ เรียบร้อยแล้วค่ะยำใบชาในร้านค่ะ ยำใบชาในร้านก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักย่อมาล้านนะคะใส่ ผักแบบยูนานก็ใส่พริกแห้งค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็ผักลงเลยค่ะ ซีอิ๊วค่ะ เกลือนะคะ พริกไทยค่ะ น้ำมันหอย ผัดแบบผักบุ้งไฟแดงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะตักขึ้นมาได้เลย ค่ะใส่จานได้เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะค่ะตอนนี้อาหารพร้อมแล้วนะคะเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ คือข้าวดอยนะคะเป็นข้าวเจ้าสีดำค่ะจะเป็นข้าวคล้ายๆข้าวกล้องอะค่ะ
จ้ะ ไรเบอรี่
ไรเบอรี่ค่ะของบนดอยนะคะ
ใช่ไรเบอรี่ข้าวไรเบอรี่
ลองมาชิมนะคะ
เป็นไง
อันนี้ยอดมะระหวานค่ะอันนี้ยอดมะระหวานนะคะสดมากเลยนะคะ
สด
อร่อยค่ะ ต้องทานกับข้าว ไรเบอรี่ค่ะของบนดอยนะคะอร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
ข้าวยำใบชา
อยากจะให้มาชิมดูจริงๆนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยว เราลองอันนี้ยำใบชาค่ะ ยำใบชาสุกทางร้านนะคะ จะเป็นใบชากรอบทานกับเครื่องนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรสิ
ทานแล้วสุขภาพดีด้วยนะคะใบชาเนี่ย
เอา
อืม
ตักตักเอาไปเลย
อืม กรอบเลย
อร่อยไหมบอกด้วยให้เสียงด้วยบอกเสียงด้วยเดี๋ยวอร่อยไหม
อร่อย กรอบเลยค่ะ
ยำใบชาสดๆนะคะอร่อยนะคะ
เครื่องถึง
อร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยค่ะ
อืม
นักท่องเที่ยวเข้ามาต้องมากินร้านนี้
ต้องทานชิมพร้อมกันแบบนี้ค่ะทั้งเครื่องทั้งใบชานะคะ
ใบชาต้อง
อร่อยค่ะ
เห็ดหอม ทอดซีอิ๊วนะคะของดอย
เกี่ยวกับ
Mae Salong อร่อยค่ะหอมเห็ดหอมสด หอมซีอิ๊วค่ะ อร่อย ลองมาชิมดูนะคะอร่อย
เกี๊ยวกวนโตซีอิ๊วค่ะอร่อยไหมคะโอ้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆเลย
อันนี้ย่อมาละ อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่าอะไรนะ หน่อมังกร
ซาโยเต้ ซาโยเต้ เดี๋ยวช่างนี่อันนี้ถ้าใช้ มะนาวบีบมะนาวก็จะเป็นอีกรสหนึ่งนะคะลองชิมลองบีบดูนะคะถ้าไม่บีบมะนาวมันก็เป็นอีกรสหนึ่งค่ะเห็ดหอมซีอิ๊วนะคะทางร้านจะขึ้นชื่อนะคะอันนี้ ค่ะ ค่ะอร่อยค่ะสดมากค่ะ เชิญชวนนะคะทำไมต้องมาทานร้านอาเซียงนะคะเพราะว่าราคาถูกอร่อยด้วยค่ะ ค่ะถ้าอยากทาน อาหารยูนานรสชาติดั้งเดิมต้องมาที่ร้านอาเซียงนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
都是男人惹的祸见过一个爱一个最后责任全归我。